สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษวันสำคัญของคนพิเศษนะคะ คนที่สำคัญที่สุดสำหรับแชมป์ในชีวิตแชมป์นั่นก็คือคุณแม่นะคะ คุณนายมันนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ แม่อายุครบนะเจ็ดสิบเอ็ดปีบริบูรณ์ค่ะประเดี๋ยวจะโทรศัพท์หาแม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปส่งของขวัญนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อสมุดให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนก่อนที่จะโทรนะคะ ไว้เซอร์ไพรส์แม่นะ ฉันก็เอาภาพเก่าๆเนี่ย นะคะจากเอ่อ negative film อะนะคะ เป็นฟิล์มขาวดำนะ ฟิล์มของพ่อ ซึ่งตอนที่กลับไปไทยนะคะ ตอนไปงานศพพ่อเนี่ยฉันขนมาเยอะ ไปลากรองเท้า daddy มาทำไมมานี่ นั่งกับแม่นี่นั่งดีๆ ฉันขนมาเยอะนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เป็น เอ่ออัลบั้มแบบว่าเยอะมากอะนะ เป็นฟิล์มอย่างเดียวนะคะ ฟิล์มบางตัวก็มีแตกแล้วหักแล้วก็มีเพื่อนๆ แต่มันก็คือความทรงจำนะคะของพ่อกับแม่นะคะ พ่อจะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพพวกนี้ไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ พอเราได้ดูบาง รูปใน negative film เนี่ยเพื่อนๆ แล้วเราก็เฮ้ยบางบางภาพเนี่ยเราไม่เคยเห็นแต่เราเข้าใจถึงว่าความรักของพ่อที่มีต่อครอบครัวนะคะ ก็เลยได้ทำออกมานะคะ เลือกรูปที่คิดว่าเออจะทำให้แม่ประทับใจออกมาเป็นอัลบั้มนี้นะคะ เป็นความรักนะคะของพ่อกับแม่นะคะ การเริ่มต้นนะคะ รูปหนุ่มๆสาวๆของพ่อกับแม่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะคะของคุณนายมันก่อนคุณนายมันนี่จะได้ดูกันเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวฉันจะส่งไปไทย นี่ค่ะ ภาพแรกเปิดออกมานะคะ หน้าปกหน้าแรกนี่ก็เป็นการถ่ายที่ระยองนะคะ วันนี้มาแชร์ memory ภาพแบบว่าเออเก่าๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สมัยแม่ยังเป็นสาวนะคะ สมัยตอนนั้นแม่เรียนรามนะคะ ส่วนพ่อเนี่ยก็เป็นกรรมกร ทั่วไปอะนะคะ ที่เขาเจอกันที่ระยองค่ะ ในช่วงที่แม่ไป holiday กับเพื่อนนะคะ นะสมัยตอนแม่เรียนอยู่ปีสองนะคะ ที่รามคำแหง University ค่ะ นะนานแล้วค่ะนะคะ ย้อนกลับไปนานแล้วแม่เจ็ดสิบเอ็ดอะเพื่อนๆ สมัยนั้นก็นะคะ ยี่สิบได้มั้ง อืม นะ ตัวยังเล็กเลยนี่พ่อเท่ไหมอะโอ้เรือประมง เขาเจอกันที่ระยองค่ะ พ่อดิฉันเป็นคนระยองที่นะคะ ส่วนปู่ดิฉันเป็นคนจันทบุรีค่ะ ส่วนแม่เป็นคนพัทลุงค่ะ อ่ะ ภาพแรกเปิดออกมานะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ เอ่อพิธีเอ่อ อุปสมบทนะคะของพระภิกษุนะคะพ่อจำคนไหนพ่อจิมพ่อจิมคนนี้ค่ะนะคะนี่คือพ่อจิมนะคะเอ่องานจัดที่วัดพลงช้างเผือกนะคะอยู่ที่อำเภอแกลงนะคะจังหวัดระยองค่ะ นะ นี่ค่ะ ส่วนคนนี้คือคุณย่าของแชมนะคะเพื่อนๆนี่พ่อแล้วก็คุณย่านะคะนี่น่าจะเป็นทวดนะคะ เออ จริงๆแล้วภาพเนี้ยภาพต้นฉบับเนี่ยมันเป็นภาพขาวดำนะคะเพื่อนๆเป็นฟิล์ม negative film แล้วก็จะเอามาทำเป็นสีนะคะให้ฟื้นฟูดูมีชีวิตมากขึ้นนะคะส่วนนี้ค่ะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวหลบน้องออกี้ก่อน มันวุ่นเหลือเกินนี้ลูกหมา นี่ก็เป็นภาพนะคะสมัยตอนที่พ่อนะคะ เออเป็นทหารเกณฑ์นะคะอยู่ในเอ่อไทย Royal Navy นะคะเป็นทหารเรือน่าจะอยู่ที่สัตหีบมั้งนะคะท่านผู้ชม หรือแหลมฉบังไม่แน่ใจไม่แน่ใจน่าจะสัตหีบค่ะ นี่ชุด เก๋กูดเลยนะคะเป็นหน้าสไตล์ผู้ชายไทยทั่วไปนะคะ และนี่ก็สมัย แม่เรียนอยู่ที่อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนหานเทานะคะเพื่อนๆค่ะภาพนี้เป็นภาพสมัยมัธยมต้นนะคะอยู่ที่โรงเรียนหานเทา อ่ะแม่คือคนนี้ค่ะคุณนายมันนี่นะคะโรงเรียนหานเทา ใครบ้างในรูปไม่รู้ดูกันเอาเองนะคะเผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดเป็นหนึ่งในรูปนี้ ล้มหายตายจากกันไปแล้วมั้งนะคะหลายคนในภาพเพราะว่าถ้าอยู่ก็นะคะเป็นยายกันหมดแล้วค่ะ อันนี้สมัยตอนที่แม่เรียนอยู่โรงเรียนสตรีพัทลุงนะคะมีการตักบาตรตอนเช้าค่ะนี่ เอ่อ นะคะสตรีพัทลุง นี่สอ สอทอเอ้ยสอพอทอนะคะ โรงเรียนสตรีพัทลุง นี่ค่ะ เขาอกทะลุนะคะ ของพัทลุง นี่ก็สมัยตอนที่แม่ไปที่สิงห์บุรีนะคะ รู้สึกว่าตอนนั้นเขาจะไปเที่ยวกันที่โรงเรียนอะไรหนองแซงอะไรเนี่ยแหละนะคะฉันไม่แน่ใจเห็นแม่เล่าให้ฟังก็อยู่อยู่ในราวๆปี หนึ่งเก้านะคะ หกสิบสามนะคะเอ้ย หนึ่งเก้าหกเก้า ค่ะนี่เขียนอยู่ กับเด็กๆนะคะสมัยก่อนเขาถ่ายรูปกันยืนตัวตรงนะคะ เด็กๆพวกนี้ป่านนี้ก็คงอายุเออ หกสิบได้มั้ง นะคะหกสิบกว่าได้มั้งประมาณหรือว่ายังไง อันนี้ก็ที่เอ่อสิงห์บุรีน่าจะนะคะ เอ้ยสระบุรีไม่ใช่สิงห์บุรี เพื่อนที่มหาลัย ของแม่ที่ราม แล้วนี่สมัยก่อนนี่ ไป holidays เก๋มาก อ่ะ นี่ค่ะ Mom and Dad นะคะ ภาพพ่อกับแม่ ในหน้าปกที่เราให้ดูกันนี่ที่ระยองนะคะ บนเรือค่ะ พ่อพาแม่นะคะ ชมทะเลนะคะ ระยองคนระยองฮินะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นภาพแม่รับปริญญานะคะ ในที่เห็นก็เอ่อคิงรามานายนะคะ แล้วนี่ก็เอ่อพระเทพนะคะ ที่รามคำแหง อะไรลูกวิ่งไปวิ่งมาอ๋อตุ๊กตา โอเค แล้วนี่ก็เอ่อ graduation นะคะ รับปริญญาค่ะ ของแม่นะคะ พ่อก็มาร่วมงานด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ตากับยายนะคะ แล้วก็ป้านะคะ นี่หน้าคณะเออมนุษยศาสตร์นะคะ สมัยก่อน นานนมนานนานนม หลังจากที่รับปริญญาเสร็จก็มาถึงแต่งงานนะคะ นี่สมัยก่อนคุณนายมันนี่ชื่อสนิทนะคะ ส่วนคุณพ่อจิมชื่อจริงสมัยก่อนชื่อสวาดนะคะ แต่ชื่อจิมเนี่ยเป็นชื่อเล่นอยู่แล้วนะคะ ที่มานานแล้ว นี่นะคะพ่ออ่าแล้วก็แม่นะคะ ส่วนคนนี้ก็คือน้าชายนะคะน้าบ่าวนะ แล้วคนนี้ก็คือน้าสาวนะคะน้าสาวเราเคยได้ถ่ายคลิปไปแล้วน้าบ่าวน้าสาวนะคะ นี่ก็แม่แล้วก็พ่อค่ะ นี่ก็คือคนนี้คืออาแชมนะคะ ปัจจุบันอยู่เยอรมนีนะคะ ได้สามีอยู่เยอรมนีนานแล้วค่ะ ชื่ออาควรนะคะอาสมควรค่ะ สมัยก่อนสาวๆนะคะ เป็นเมียฝรั่งยุค แปดสิบ ค่ะท่านผู้ชมนะคะอ่ะนี่ก็คุณอาควรค่ะ นี่เอ่อย่าแชมนะคะ อาควรเนี่ยเป็นน้องสาวของพ่อนะคะ แต่ว่าต่างบิดานะคะ ต่างพ่อกัน คนนี้ก็เป็นย่านะคะ คุณย่า แล้วนี่ก็เป็นยายนะคะ ยายแชมเองนะคะ ยายเจิมนะ ยายเจิมนะคะ ยายเจิมสุขมาก หรือว่านามสกุลสมัยก่อน ช่วยนุกูลนะคะ พื้นเพเดิมนะคะ บ้านเดิมเป็นคนสงขลาค่ะ ครอบครัวเรามาจากสงขลานะคะ นี่คนนี้น้าสาวนี่ พ่อแล้วก็แม่ค่ะ นี่ก็เป็นอาเจ๊นะคะ อาเจ๊ข้างบ้าน นี่พ่อกับแม่นะคะ พ่อแล้วก็แม่สมัยหนุ่มๆสาวๆนะคะ คือภาพชุดนี้เนี่ยก่อนแชมเกิดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตอนนั้นสมัยก่อนแม่ไปสอบครูนะคะ พ่อก็พาตะเวนไปสอบนะคะ แต่ว่า ก็สุดท้ายก็แม่ทำงานอยู่ในระบบอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนที่มีความ independent สูงนะคะ เหมือนตัวดิฉันค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะทำแป๊บเดียวก็เลยออกนะคะ มาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ อันนี้ก็สมัยก่อนก็จะอยู่ที่บ้านเก่านะคะ ข้างหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นที่ชำระล้างอาบน้ำนะคะ สมัยก่อนก็จะมีตุ่มรองแบบนี้บ้านเก่าของฉันก็จะเป็นตึกแถวนะคะ ปัจจุบันเนี่ย เอ่อพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยคือตอม่อของสะพานพระรามแปดนะคะ สมัยก่อนก็เป็นบ้านที่ฉันอยู่ตรงตอม่อพอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉันเกิดแล้วก็โตที่นั่นจนถึงอายุสิบขวบ สิบเอ็ด สิบขวบนะคะ ตอนที่สะพานพระรามแปดสร้างแล้วก็โดนเวนคืนที่จะต้องย้ายออกก็เลยไปอยู่สมุทรปราการนะคะ โดยบัดนั้น แต่ก็คือเป็นเด็กกรุงเทพนะคะ นี่พอผ่านไปแล้วนะคะ มายันแก่ค่ะ เพื่อนๆตั้งแต่วัยหนุ่มยันสาวยันแก่นะคะ อยากมีโมเมนต์นี้ไหมล่ะที่รัก หลายๆคน เอฟ ซี พอเราดูภาพพวกนี้นะเพื่อนๆ ยุคนี้เนี่ยบางทีเรานั่งคิดนั่งหวังนะว่าเฮ้ยอยากที่จะมีโมเมนต์เหมือนคนยุคก่อนเหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายที่เขาแต่งงานกันตั้งแต่หนุ่มสาวแล้วอยู่ยันแก่เพื่อนๆ คือมันมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า เฮ้ยชีวิตคนเราอะนะคะพอเห็นภาพพวกนี้แล้วแบบว่าเนาะ นี่พ่อย้อมผมให้แม่นะคะ นี่คือความสุขนะในบ้านที่ระยองที่ฉันทำไว้ให้นะคะบ้านสวน นะก่อนที่พ่อจะเสียนะคะนี่ ไอไอแดงนะคะ นี่คือหมาหมาข้างถนนนะคะ แล้วเราก็ให้อาหารมันแล้วมันก็มาอยู่กับเรานะคะ นี่ความสุขปลูกต้นไม้ละหมากรากไม้อ่าพอมาถึงจุดตรงนี้นะคะ จะใครจำได้บ้างที่ตอนนั้น พ่อแชมเอ่อโดนรถชนนะคะ แล้วก็โคม่านะคะ ขณะที่โดนรถชนตอนนั้นเนี่ยพ่อออกไปปั่นจักรยานนะคะ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามกันนะก็คงจะทราบกันแล้วอะนะคะ ก็แค่เพียงไม่กี่วันเท่านั้นที่ฉันจะต้องไปไทยกับเชฟทอมแล้วก็เพื่อนนะคะ เออไป ฉลองสงกรานต์ปีใหม่ไทย แล้วตั้งแต่ฉันอยู่มาสิบกว่าปีฉันไม่เคยได้กลับไปช่วงสงกรานต์ปกติกลับช่วงอื่น เพราะว่าฉันติดเรียนยกเว้นปีนั้นที่พ่อโดนรถชนเป็นปีแรกที่เราเรียนจบทุกอย่างปริญญาตรีปริญญาโทไม่มีอะไรแล้วเกี่ยวพันทุกอย่างจบหมดก็เลยตัดสินใจที่จะลงไปพร้อมกับเชฟทอมสุดท้ายเพื่อนๆค่ะ ดวงชะตาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้กับชีวิตนะนะคะพ่อโดนรถชนในขณะที่พ่อกำลังจะไปตัดผมนะคะที่ระยองแล้วก็ นั่นแหละเพื่อนๆจะได้ขับรถมารับเราที่สนามบินนะคะที่กรุงเทพแต่ว่า ก็ไม่ได้มีโอกาสนะคะไม่ได้มีโอกาสได้ร่ำลาหรือว่าอะไรเลยนะคะนี่แหละก็คือก็คือความจริงของชีวิตนะคะเพื่อนๆขา นะมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างเยอะนะคะถ้าให้จำเล่าให้ฟังต้องคลิปอื่นนะคะคือก่อนพ่อโดนรถชนก็ไม่เคยคุยกับพ่อนานที สามสี่ ชั่วโมงเลยนะวันนั้นนะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าวันถัดไปที่พ่อโดนรถชนอะแชมทำงานในมิวเซียมแล้วตอนที่พ่อโดนรถชนพ่อยังมีสติพ่อพยายามโทรมาคุยกับเราแต่ว่าเรารับไม่ได้นะคะเราเห็นแล้วว่าสายเข้า นะเพราะว่าเราทำงานตอนนั้น ก็คือโอเคเพื่อนๆนี่แหละนะเอาต่อนี่ก็คือภาพนะคะพอพ่อโดนรถชนนี่ก็คือ แม่เฝ้าพ่ออยู่สี่ห้าเดือนเลยนะคะ คือลำบากมากชีวิตช่วงนั้นเอออยากจะบอกว่าใครที่ เออ ไม่เข้าใจชีวิตนะคะบางคนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะรู้ดีที่สุดนะคะบางคนที่บอกโอ๊ยเมืองไทยนู่นนี่นั่น ไม่ไม่มีปัญหาสบายทุกอย่างอยากจะให้บางคนที่ไม่เข้าใจไม่รู้ไม่เคยดูไม่เคยเห็นไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลค่ะแล้วก็ไปห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน ไปดูชีวิตคนนะคะนั่งกันที่ม้าหินอ่อนนะคะเฝ้าญาติพี่น้องบางคนนี่ลำบากลำบากนี่คือเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆเออเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือให้ไปดูที่โรงพยาบาลค่ะนะคะ นั่นแหละจนนะคะมาถึงสุดท้ายก็คือนี่พ่อฉันเองจากนี่แล้วก็เผาเป็นกระดูกนะคะนี่ก็คือภาพ แค่นี้แหละเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะส่งกลับไปที่เมืองไทยนะคะให้แม่ แล้วด้านหลังก็เป็น ภาพนะคะพ่อแม่นี่ก็เป็นภาพสุดท้ายนะคะที่ถ่ายที่เมืองไทยนะคะ ภาพสุดท้ายจำได้เลยเพื่อนๆค่ะ ชีวิตมันมีแค่นี้จริงๆค่ะอยู่ในอัลบั้มนี้รวมหมดก็คือไม่ได้อยากจะลงรูปแชมป์แล้วก็รูปน้องแต่อยากให้แม่ได้ ประทับใจที่ว่าเออเห็นความรักนะคะการพัฒนาตั้งแต่เป็นแฟนกันเออ นะอยู่ด้วยกันเรียนจบ แต่งงาน นะคะแล้วก็ เพื่อนๆยันแก่ยันวาระสุดท้ายของชีวิตแค่นี้เอง คนเราสักคนเนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนก็อยากจะมีความรักที่สวยงามนะคะ ฉันจำได้นะคือ ตอนแรกที่ฉันเออ บอกกับเชฟทอมเล่าให้ฟังนิดนึง ตกลงที่เป็นแฟนกันแล้วทีนี้ก็คือคุณย่าเชฟทอมเนี่ยพอรู้แล้วท่านบอกว่า พยายามจะบอกเราตลอดสอนเราตลอดว่าความรักของคนยุคนี้เนี่ยอยากจะให้ดูเป็นความรักของคนยุคก่อนที่ทุกอย่างต้องอดทนแต่ว่าคนเดี๋ยวนี้ไม่มีความอดทนอะไรก็แล้วแต่บางทีเนี่ยเพื่อนๆการเอาชนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทุกสิ่งเสมอไปบางทีเราก็ต้องยอมกันเขายอมบ้างหรือว่าเรายอมบ้างมันจะต้องเจอกันคนละครึ่งกับครึ่งนะแต่ถ้ารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ก็ก็เนาะแต่ว่าคือฉันโชคดีไงที่คือฉันไม่รู้ครอบครัวอื่นนะแต่ฉันโชคดีคือพ่อเป็นคนที่รักครอบครัวมากเพราะว่าพ่อเกิดมาในครอบครัวที่แตกแยกนะคะที่เออไม่มีพ่อนะคะเพราะว่าพ่อปู่ของปู่ของแชมเนี่ยเป็นเสือนะคะชุดย่านั่นแหละเราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเพื่อนๆนั่นแหละพ่อก็เลยโหยหานะคะอยากจะให้ครอบครัวของพ่อนะสมบูรณ์แบบก็เลยนะคะรักครอบครัวมากๆค่ะนะคะยันวาระสุดท้ายเลยอ่ะเดี๋ยวคุยหาคุณนายมันนี่ดีกว่าเพื่อนๆวันนี้มาแชร์เพื่อนๆได้ดูกัน <laughs> ตุ๊กตาบาร์บี้นะมันเล่นคาบตุ๊กตาบาร์บี้ฮัลโหลแม่
เหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> Happy birthday
อ๋อจ้าเขาก็ได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เดี๋ยวโทรใหม่นะเดี๋ยวโทรใหม่ฮัลโหลแม่ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยิน
Happy birthday นะคะ
จ้ากำลังหลับอยู่เนี่ยตกใจตื่น
อ๋อเหรอจะหลับต่อไหมอะ
ก็เมื่อคืนไม่ไม่หลับอะไม่หลับแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่นอนนอนกว่าจะได้นอนเกือบสว่างน่ะปั้มกับหมากันน่ะ
อ๋ออืมอืมอืม <laughs> แล้วเป็นไงหมาเป็นไง
กับหมาด้วยนอนอยู่คลินิกอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ไปเอ็มซีอีกสี่วันหมอหมอสี่สี่วันหมอเอาหมอคือละพันหมอสี่พันนะนะ
อืม
หมอต้องสี่วันเพราะมันอาการหนักอะลูกมันจะตายแล้วอ่ะตายอ่ะเดี๋ยวจะบอกนะ
อ๋อ มีคนวางยาหมาค่ะเพื่อนๆ
วันยา
หมาน้องชายโดนวางยาเมืองไทยบางคนแม่งเฮี้ยก็เฮี้ยจริงๆเพื่อนๆวางยาแม้กระทั่งหมาอืมแล้วแม่เราเราเป็นไงเมื่อเช้าไปใส่บาตรมาแล้ว
เดี๋ยวยาย ไปใส่มาแล้วลูกพระมาส่วนบุญนะไปใส่บาตรมาแล้วลูก
ค่ะสาธุใส่อะไรไปมั่ง
ฮะ
ใส่บาตรอะไรไปบ้าง
กับข้าว กับข้าวไม่ค่อยมีอะไรเพราะมันไม่ใช่วันพระใช่ไหมแต่มันก็มีกันแม่ก็เลยแม่ก็หุงข้าวไปดีนะแม่หุงข้าวไปมันจะเอาข้าวก็ไม่มีแกงก็ไม่แม่หุงข้าวไปแล้วไปซื้อหมูหมูย่างสิบไม้
ดู อืม
แล้วไปซื้อกับไอ้นั่นซื้อซื้อบีทากินขวดหนึ่งน้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วก็กาแฟป๋องหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วก็ขนมของเพื่อนไอจู ขนมเพื่อนไอจูสามกล่องก็นั่นแหละแค่นั้นแหละก็หมดไปหลายตังค์ก็หมดไปนั่นแหละอะไรเงี้ย
ก็ทำไปเถอะ
ร้อยสองร้อยเลยมั้ง
อืม อืมไม่เป็นไรทำไปเถอะบุญน่ะ
แม่ก็หยอดแม่ก็หยอดใส่บาตรไปในร้อยหนึ่งหยอดใส่บาตรไปร้อยหนึ่ง
อืมอืม
ทำบุญ
ดีดีดี
อะไรก็มาแค่แต่สักสามร้อยกว่าบาทได้ไม่ใช่ไม่ใช่สักสามร้อยกว่าบาทได้โอเค
ดีดีดี อืม
ไปเจ้า
อืมดี
นั่นแหละทำไปแล้ว
อืม
แล้วแม่กลับมาก็เลยง่วงนอนเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนฟันไปกับหมา
เหรอ
เป็นห่วงหมา
เป็นห่วงหมา
เออเราที่ก็บ้าเนี่ยเนี่ยสงสารมันลูกไอ้สายสามตัวนี่มันง้อยข้าวมันก็ไม่เคยกิน
อืมอืม
น่าสงสารมัน
เป็นยังไงความรู้สึกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเป็นยังไงบ้าง
คึกขนอง
คึกคะนองอะไรอ่ะ
คึกขนอง
เป็นอะไรคึกคะนอง
อยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว
หาผัวใหม่เหรอ
ว่าง
หาผัวใหม่เหรอ
หัวทิพย์
ผัวทิพย์อ๋อผัวทิพย์
ตอนนี้เขาฮิตกันว่าทิพย์ไปไหน จูขับรถไปนะหมอไม่ไปไม่ขึ้นคลินิกหมอ เขาหมอหมาหมาหมอเลย
ไม่แม่บางคน
หมาหมอ
บางคนน่ะมันเหี้ยมันเหี้ยจริงๆนะแม่มันไม่สนน่ะมันมันเกลียดหมามันก็จะวางยาบางคนมันเหี้ย
สมจะเกลียดทำไมมันไม่สมควรจะไปฆ่าสัตว์
ก็ใช่แม่แม่แต่เข้าใจแม่ว่าบาง
ใจอะไร แม่นี่โอ้ยขนาดมันไม่สบายเราก็เห็นใจมันนั่งดูเหยียบไปตอนนั้นเราก็ร้องไห้กันนะสงสารมันเรารักมันเราเลี้ยงมันอ่ะนี่ก็มันก็เลี้ยงมันมาใช่ไหมนะ
อืม ใช่
เลี้ยงมันมา เลี้ยงมันมาเราก็สงสารเรารักมันอ่ะ มันเห็นเรามัน พฤติกรรมต่างๆของมันนะนะถ้ามันตาย
คนแม่คน แม่กับแม่กับไอจูรักหมาแต่มันไม่ใช่คนอื่นเขารักหมาในโลกนี้นี่บางคนบางคนแม่มันไม่รักหรอกหมามันไม่รักหรอกสัตว์จิตใจมันไม่ไม่มีความ มันไม่มีความเห็นใจใดๆยังไงชีวิตมันก็คุณภาพต่ำๆอ่ะแม่เข้าใจไหมคนแบบเนี้ย
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่หมาเลยนกเราก็รักนกอ่ะนกอ่ะที่
อืม
นกอ่ะที่ที่ที่เราไปฟันต้นไม้ที่ต้องการให้นกมากินมาอยู่ใช่ไหมเนาะ
คนที่รักสัตว์แต่แม่คือคนที่มีจิตใจเมตตาจิตใจดีแต่ใครที่ไม่รักสัตว์ใดๆก็แล้วแต่แม่ ความความอ่อนโยนของจิตใจเลเวลของความอ่อนโยนมันก็จะต่างกันใช่ไหม
ว่าแม่ก็โหดเหมือนกันนะแม่ก็ไม่ใช่ว่าคนเรียบร้อยนะคนกระด้างนะแต่ว่ากับสัตว์นี่ไม่ได้แม่แม่แม่ไม่ชอบมันจะฆ่ามันจะตีมัน
ก็แม่ก็ลึกๆของแม่แม่ไม่ใช่คนโหดไงแต่บางคนจิตใจสันดานลึกๆเขาเขาไม่ได้ใช่คนใจดีไงแม่เข้าใจปะ
แม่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 มานึกถึงตอนที่แม่ไปเที่ยวกับพ่อเมืองกาญขับรถกันไปนะไปที่วัดนาโนนะแม่ก็ไปถ่ายรูปกับพ่อนะไปถ่ายรูปถ่ายไปถ่ายมาเสร็จแล้วมานั่งนั่งพักผ่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วหมาน่ะมันหมามันก็มามามานั่งข้างแม่นะมาหมามาเสร็จแล้วเอ้ยก็เอานมมันมันกินนะมันเที่ยวตามทีเนี้ยมันไม่ไปไหนอ่ะมันก็เที่ยวตามนั่งสารมันน่ะเนาะ
อืม
แม่มันนึก แม่มันโอ้โหดูที่ขนาดหมาที่เราไม่รู้จักนะ เราให้อาหารมันกินมันจะตามเรา
โอ้ย บาร์บี้มือแหกเลย
หา
อีอีโอกี้มันมันเล่นตุ๊กตาบาร์บี้มันกัดซะบาร์บี้ ผุไปหมดเลย มันชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้แม่
เออ
หนูว่าชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ตุ๊กตาหนูก็มีไหมไม่เล่นนี่นี่แม่ซื้อมาให้ตั้งหลายตัวนี่ตุ๊กตาปกติทั่วไปก็ไม่เล่นมันจะเล่นแต่บาร์บี้
หมาน่ะเวลาเราเรามันคุยกันเรารู้นะ อย่าง อย่างไอไอไอเพิ่มมันนะ แม่ แม่เอาขนมให้มันกินใช่ป่ะให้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 เท่ากันถ้าสี่ถ้าคนละสี่ชิ้นแม่ก็ให้คนละสี่อะสี่ไอ้เพิ่มมันเป็นตะกลายตัวตู้พ่อมานะแล้วมันกินแล้วมันจะไปแย่งลูกมันดิมันไปไปแย่งลูกมันจะไปไปกัดลูกมันใช่ไหมแม่ก็ตีมันนะ
อืม
แม่ก็ตีมันเอาไอ้นั่นโขกหัวมันเอาไอ้ไอ้นั่นอะ ไอ้ไอ้ฝาหม้อ
ไปตีไม่ได้แม่ที่นี่เขาไม่ได้เลี้ยงหมาด้วยกันลูกของลูกกับลูกไม่เคยตีหมาลูกเลยนะเวลาลูกเวลาลูกจะว่ามันมันทำอะไรผิดลูกก็แค่พูดเสียงแข็งแค่นั้นลูกไม่มีการตี
หัวมัน มันจับ ไม่ได้มันกัดลูกมันอ่ะมันกัดลูกมันแม่ก็เลยเอาเอาเอาฝาหม้อไปเคาะต๊อกทำมันก็โกรธใช่ไหมมันโกรธอยู่แล้วนะใช่ป่ะมันพอถึงเวลากินข้าวฉันจะแบบมันมันไม่มากินหรอกมันมันมากินมันงอนมันไปเที่ยวนอนมันไม่กิน
อืม น้องน้องกับแม่
ถึงแล้วมันไม่กินนะ ทีแล้วมันไม่กินแต่แล้วแม่ก็เออไม่กินถ้าอยากกินแม่ก็วางมันฝาโอ่งฝาโอ่งน้ำหน้าบ้านเนี่ยหน้าหน้าหน้าห้องครัวโอ่งนั้นนะโอ่งเขียวอ่ะเจนทีแล้วพอแม่เข้ามานอนนะมันก็มากินใช่ป่ะ
อืม อย่ามากัดแม่มากัดแม่ ฟันมันขึ้นละ
มันก็ มันมาคาบกินเองมันน่ะนะ มันงอนรู้จักงอน
ไม่กัดแม่ ไม่กัดแม่
อีจูตีมันก็เหมือนกันแล้วมันไม่มากินข้าวแล้วแต่จูตีไม่ค่อยเข้าใกล้จูหรอกไอ้ตัวมันแต่ก่อนมันเพราะอย่างเงี้ยสันดานเงี้ย ชอบกัดลูกมันเป็นแผลหมด
มันมีมันเขี้ยว
แย่งขนม
มันมีมันเขี้ยวมันมีมันเขี้ยวมันมีมันเขี้ยว ไอ้มากัดแม่ไม่เอา
ไอ้ ไอ้จาไทยเนี่ยตัวไอ้ตัวที่โดนเนี่ยไอ้จาไทยไอ้จาไทยมันชอบมันตะกรากไอ้แจมลูกสงสัยตัวอื่นไม่กินนะตัวอื่นไม่กิน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวดูฟันขึ้นแล้วฟันน้องขึ้นแล้วฟันน้องขึ้นแล้วครับ
อยาก
อีหมาลูกฟันมันขึ้นแล้วแม่ ฟันมันน้องมันขึ้นเร็วตัวมันใหญ่โตขึ้นเร็วนี้ หมาห้าเดือนแล้วนี้
วันน้ำนมมันออกแล้ววันน้ำนมขึ้นแล้ว
มันมีรักของมันมีจังเลย มันมีรักของมันมีจังเลยมันมีรักของมันมีจังเลย
บอกน้าสาวน้าสาวก็โมโหเพราะน้าสาวก็มาชอบหมากันนะน้องน้อยใช่ไหม
ใช่บ้านเราชอบหมากันทั้งหมด ไอ้ลูกหมา อืมมันมีรักจังเลยมันมีรักของมันมีจังเลยมันมีรักจังเลยมาสาดมาสาด